เรียกข้ามีอะไรหรอ พอดีตัด พอดีว่าแบโอ้โทษที พอดีว่าอยากจะให้นายไปจัดการที่อาณานิคมหน่อย รับทราบ อยากให้นายไปสร้างยานอวกาศเพื่อสำหรับ ท่านแกะ รับทราบ พอสร้างเสร็จนายต้องกลับมาเลยนะ รับทราบ นายต้อง โอเค นายต้องสร้างยานอวกาศที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวก เข้าใจไหม เพราะยานอวกาศนี้ บนอาณานิคมที่นั่นอ่ะ มันใช้ <coughs> การ อุ้ย โทษ โทษ ใช้การ วาร์ปไม่ได้ โอเค นายสามารถใช้ของ ได้ทุกอย่าง เพราะฉันสร้างนายขึ้นมา จริงเหรอ โอ้ นายพอลิดัก ว่า ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ได้ จะอะไร ช่วย ไม่ ถามหน่อย พวก อัญมณีที่ไม่มีสีเขา พวกนี้รอให้มีสีก่อนใช่ไหม พวกสังกัดอะ ใช่ เดี๋ยวเชิญนี้กำลังเคลียร์ เดี๋ยวฉันวาร์ปตามไปนะ อาณานิคมเข้าไปอยู่ในเครื่องวาร์ป รับทราบ โอเค เปิดโหมดความรู้สึก รับทราบครับ ท่าน diamond พอดี โอ้โห ยานล้ำสมัยมาก กดปุ่ม กดปุ่ม โอเค ตั้งสถานที่ อาณานิคม โอเค พร้อม ย้อนเวลา โอเค อุ้ย เอาเก็บไว้ใน ช่องเก็บของสี่มิติ ไป อุ้ย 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 โอ้ โผล่มันจะได้สินะ ไหนดูดิ อาณานิคม เนี่ยจะเป็นยานอวกาศที่เดินทางมา เสาสัญญาณวาร์ป ใช้ได้แค่เล็กน้อย ไอ้นี่ระบบอะไรนี่ ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยิน โอเค นี่เป็นอาณานิคมเอาไว้สร้างสำหรับ ท่าน diamond โอ้ โพลิดอท โอเค แผนของนาย นายต้องสร้าง ยานอวกาศไว้สำหรับหนีใน บนสิ่งปลูกสร้าง หินพวกนี้ ประมาณลำนี้ นายต้อง ใช้ของอยู่ในหีบนี้ ไม่ก็ เสกเอาเอง เอาของในหีบนี้ เพื่อ ให้ ฉันได้กิน โอเค เพราะว่า เราต้องสร้างอาณานิฉันต้องสร้างยานที่นี่ ก็ฉันจะสร้างอาณานิคม เพื่อรองรับ สำหรับพลังงานมหาศาล มาทำลายแล้วก็สร้างได้ตามใจเลยนะ โชคดี โห แบบไหนดีวะ ตรงนี้มัน เอ้เอาอีกอย่างหนึ่ง นายจะได้ยินเสียงฉันจากทุกที่ ถ้านายอยากจะกลับ นายต้องเอาอัญมณี แร่อันนี้ สีเขียว เขาเรียกว่าอะไรแร่แห่งกาลเวลา หรือในภาษาอื่นๆก็ช่างมันเถอะ เอามาประกอบกันใส่ตรงนี้เพื่อเป็นแกนพลังงาน โอเค พร้อมแล้ว อันไหนได้อันนึง อันนี้ใหญ่ไปขี้เกียจ อันนี้ปล่อยไว้ดู เละเทะ สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือ นายต้องสร้างยานแบบรองรับทุกอย่างแล้วก็ อย่าลืมนะ นี่รองรับทุกอย่าง ระบบแช่แข็ง ระบบช่องฟรีซ ช่องฟรีซดราย โอ้ย นี่ยานอวกาศ ยานอวกาศ ท่าน diamond จะไปไหน นอกโพลีดอทน่าจะอยู่ที่นี่แล้วก็คอยสร้างอาณานิคม รอให้ส่งความช่วยเหลือมาถึงก่อนแล้วค่อย วาร์ปกลับไปดาวแม่ ไม่ก็ตั้งที่นี่ไว้ หลังจากผ่านยุคที่สองดาวแม่ล่มสลาย ทุกสิ่งมีชีวิตก็ โอ้ทุกอัญมณีก็เริ่ม ก่อกบฏตั้งตัวเองเป็นกลุ่มคณะใหม่ อุ๊ยแร่ชิ้นนี้ใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ คอยดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในสิ่งนี้เป็นการบิดเบือนเวลา แล้วก็ส่งการเดินทางอย่างรวดเร็วมากๆ แต่มีข้อเสียอย่างเดียว คือ มันจะเดินทางเร็วมาก เปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆได้เลย อย่างเช่น อยู่ที่หนึ่งคุณอยู่โรงเรียน ไม่ อยู่เกาะนี้ อยู่ภูเขานี้กัน แล้วก็ไปอยู่ภูเขาอันนี้ อันนั้น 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 ใช้ความเร็วแค่เล็กน้อยแค่ประมาณเม็ดฝนทุกเม็ดยังไม่ตกลงพื้นอ่ะ ภาพที่เห็นก็จะประมาณทุกอย่างหยุดนิ่ง และเรากำลังเดินทางไปอย่างช้าๆ ไม่ได้เร็ว ถ้าอยากจะเห็นภาพนะ โอเค สิ่งนี้จะเป็นการตัวปฏิกรณ์จุดพลังงาน ถ่ายโอนมาคล้ายๆการใช้นิวเคลียร์ อันนี้เป็นพลังงานหมุนเวียน ใช้พลังแห่ง diamond มาช่วยขับเคลื่อนพลังงาน อุ้ยแร่นี้ถูกห้ามใช้ เอาโปรแกรมฉันบอกว่าห้ามใช้ ห้ามเอาออกมาใช้ โอเค เสร็จละ สิ่งต่อไปคือต้องตกแต่งข้างใน ข้างในไม่ต้องจำเป็นแบบต้องสวยงามหรือว่าอะไรเอาเน้นอยู่ แบบกดสวิตช์เดียวไปไหนมาไหนได้เลย ตั้งค่าเอาเป็นแค่แผนวงจรเล็ก ท่าน diamond เขาไม่ถืออะไรหรอก โอเค <coughs> งานเสร็จแล้วทำไมวะ เสร็จแล้วโอ้ยโดนปัดไปเป็นเศษอัญมณีแน่ๆไม่อยากเป็นหุ่นยนต์มากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นหุ่นยนต์มากเท่าไหร่ การสูญเสีย ความเป็นมนุษย์ ความเป็นอัญมณีก็ยิ่งสูงขึ้น มีแค่ diamond ที่จะเปลี่ยนเราได้ โอเค สิ่งต่อไปที่เราทำก็คือ ติดตั้งแผนวงจรแบบสำเร็จรูป โอเค สิ่งต่อไปก็คือ ตัวเร่งเวลาสสาร ติดตั้งเสร็จแบบนี้ สิ่งต่อไปก็คือ ตัวควบคุมระบบแปรเปลี่ยนสภาพ มันจะดูเหมือนของใช้ธรรมดา แต่มันไม่ธรรมดา สิ่งต่อไปก็คือ อะไรดี เตียงนอนธรรมดา แค่รอให้แก๊สจำศีลทำงาน จะปล่อย ไม่ใช่แก๊สดิ ปล่อยลำแสงแห่งการจำศีล ปล่อยแสง ใช่ มันจะโดนทุกสิ่งข้างในนี้และทุกอย่างจะคงสภาพไว้เหมือนเดิม จะสร้างระบบป้องกัน โอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ประตูนี้เป็นประตูไทเทเนียม เสริมเกราะข้างนอก เพราะว่าข้างในอ่อนแอ ไอ้นี่เป็นแร่ชนิดเดียวที่กันความร้อนได้มากที่สุด และมันจะมีแร่คล้ายๆกัน แต่คุณสมบัติแตกต่างกัน ราวฟ้ากับเหวเลยนะ เสร็จแล้ว โอเค ท่าน diamond คงต้องภูมิใจ โอเค ไปรายงานโพล เวลาบนดาวนี้เป็นยังไงนะ แค่สงสัย